สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการอนุบาล CODM รายการนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อสำหรับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะครับ โดยวันนี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้ว ซึ่งหัวข้อของคลิปวันนี้นั้นจะมาแนะนำไอเทมสำหรับแต่งปืน หรือขอเรียกง่ายๆว่าของแต่งปืนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าของแต่งปืนเกมนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะจะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยครับ เริ่มต้นกันด้วยอันแรกคือ scope scope คืออุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มความสามารถในการเล็งให้เราเล็งได้ไกลขึ้นและแม่นยำขึ้นนะครับ โดยจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ แบบนั่นก็คือ หนึ่ง ไม่ใส่ scope ระยะการมองเห็นจะเป็นปกตินะครับ สอง Tactical Scope มีระยะการมองเห็นที่ไกลที่สุด หรือซูมได้ไกลที่สุดนั่นเองครับ สาม Holographic ระยะการมองเห็นไกลแต่การมองเห็นนะครับ ทัศนวิสัยด้านข้างเนี่ยจะลดลง สี่ Red Dot ระยะการมองเห็นไกลแต่ไม่เท่า Tactical Scope ครับ เทคนิคในการเลือก scope สำหรับผู้เล่นใหม่นั่นก็คือ เลือก scope ให้เหมาะกับระยะศัตรูที่เราเจอบ่อยที่สุดนะครับ หรือเลือกตามสไตล์การเล่นได้เลยครับผม ต่อมาเรามาพูดถึงของแต่งชิ้นอื่นกันบ้าง นั่นก็คือสต็อกครับ โดยของแต่งชิ้นนี้จะเพิ่มความไวในตอนเคลื่อนที่ขณะเล็ง สิบ หน่วย พูดง่ายๆก็คือว่าขณะที่เราทำการยิงและโยกซ้ายขวาเพื่อยิงศัตรู เราจะได้รับความเร็วที่เพิ่มมากขึ้น และเวลาศัตรูยิงเราเนี่ยครับผมจะยิงเราโดนยากขึ้นนั่นเองครับผม ของแต่งชิ้นต่อมานั่นก็คือ laser sight ของแต่งชิ้นนี้เป็นที่นิยมมากๆในปืน shotgun หรือสไตล์การเล่นพวกไม่ขึ้น scope เวลายิงนะครับ โดยข้อดีของของแต่งชิ้นนี้นั่นก็คือจะช่วยให้กระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้น ยิงแม่นยำมากขึ้นเมื่อเราทำการยิงแบบไม่กดเล็งนั่นเองครับ ของแต่งชิ้นต่อมา Quick Draw ของแต่งชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ได้รับความนิยมมากทุกปืนเลยก็ว่าได้ เป็นของแต่งที่ช่วยให้เราสามารถขึ้น scope ได้ไวขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งความไวในการขึ้น scope เมื่อเราใส่ของแต่งชิ้นนี้แล้ว จะเร็วกว่าแบบไม่ใส่อยู่ประมาณเสี้ยววินาทีก็จริง แต่เกมที่ใช้ความเร็วในการยิงศัตรูบอกได้เลยว่ามีผลแบบสุดๆ ของแต่งชิ้นต่อมาคือ เอฟ เอ็ม เจ หรือที่เราเรียกว่าเจาะเกราะนั่นเองครับ ของแต่งชิ้นนี้ได้รับความนิยมมากอีกเช่นกันในปืนประเภท เอ อาร์ กับ sniper โดยปืนที่ใส่ของแต่งชิ้นนี้จะช่วยเพิ่ม damage กรณียิงทะลุกำแพง หรือสิ่งกีดขวาง มีประโยชน์มากๆสำหรับสายแคมป์ที่ต้องคอยยิงเช็คจุดที่ศัตรูดักอยู่ให้เพื่อนนั่นเองครับ ของแต่งชิ้นต่อมา Suppressor หรือเก็บเสียงนั่นเองครับ โดยของแต่งชนิดนี้เหมาะมากสำหรับเจอศัตรูที่เป็นสายโซโล่ เนื่องจากสายโซโล่หรือการกดคนเดียวทำให้เกิดการสื่อสารในทีมค่อนข้างจะน้อยทำให้การใช้เก็บเสียงจะมีประสิทธิภาพมาก โดยการทำงานของของแต่งชิ้นนี้นั่นก็คือจะช่วยลดเสียงปืนเวลาเราทำการยิง และจะไม่แสดงตำแหน่งบนแผนที่ของศัตรูเวลาเราทำการยิงอีกด้วยนะครับ ของแต่งชิ้นต่อมานั่นคือ Foregrip ของแต่งชิ้นนี้ได้รับความนิยมมากสำหรับผู้เล่นใหม่ โดยจะช่วยลดแรงถีบในแนวตั้งครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเชียว ถือว่าเยอะมากๆเลย และสำหรับใครที่คิดว่าคุมปืนไม่ค่อยอยู่ หรือปืนดีดมากๆ แนะนำของแต่งชิ้นนี้เลยครับผม ของแต่งชิ้นต่อมานั่นก็คือ Fast Reload ของแต่งชิ้นนี้จัดได้ว่าจะช่วยให้เราเอาชีวิตรอดหลังจากที่กระสุนเราหมดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าจะช่วยให้เรา reload กระสุนไวขึ้นนั่นเอง ซึ่งของแต่งชนิดนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก ในปืนที่มีกระสุนจำนวนมาก หรือปืนที่ลั่นช้าครับ เช่น เอ เค สี่สิบเจ็ด ปืนประเภท แอล เอ็ม จี Shotgun และ sniper ครับผม ของแต่งชิ้นต่อมานั่นก็คือ Extended Mag ของแต่งชิ้นนี้เป็นของแต่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับสาย เอ อาร์ และ เอส เอ็ม จี เป็นของแต่งอีกหนึ่งชิ้นที่ได้รับความนิยมมากๆ โดยจะเพิ่มกระสุนให้เรา แปด นัดในแมกกาซีน โดยเกมนี้ปืน เอ อาร์ และ เอส เอ็ม จี บางปืนที่กระสุนลั่นไว กระสุนจะหมดไวมากๆ และบางปืนจำนวนกระสุนที่ให้ก็น้อยซะเหลือเกิน ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการยิง ของแต่งชิ้นนี้จะช่วยคอยสนับสนุนในการยิง ให้เรามีความต่อเนื่อง และลื่นไหลมากขึ้นนั่นเองครับ และของแต่งชิ้นสุดท้าย ของแต่งชิ้นนี้มีเฉพาะใน เอส เอ็ม จี และ Shotgun เท่านั้นนะครับ โดยของแต่งชิ้นนี้คือ Long Barrel หรือก้านยาวนั่นเองครับ ของแต่งชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับ เอส เอ็ม จี และ Shotgun เป็นอีกหนึ่งของแต่งที่ดีมากๆ เพราะของแต่งชิ้นนี้จะช่วยคงประสิทธิภาพ damage ระยะใกล้ของเราให้คงที่ โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเรียนรู้เรื่องของแต่งกันหมดเรียบร้อยแล้ว รายการอนุบาล CODM จึงมีเทคนิคแนะนำตัวอย่างการแต่งปืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มต้นกันด้วยปืนแรกนะครับ นั่นก็คือปืน sniper ครับ ของแต่งที่ผมใส่ชิ้นแรกนั่นก็คือ Tactical Scope เพราะเวลาผมเจอศัตรูเนี่ย ผมจะเจอศัตรูในระยะกลางเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่ Tactical Scope นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเจอศัตรูในระยะไกลเป็นส่วนใหญ่ แนะนำว่า sniper เนี่ยไม่ใส่ scope จะได้ scope ที่ไกลกว่านะครับผม ต่อมาเจาะเกราะ sniper มีความสามารถในการยิงเจาะกำแพงค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เพื่อที่เราจะดึงความสามารถตรงนี้ออกมาได้เต็มที่ แนะนำให้ใส่เจาะเกราะนะครับ ของชิ้นต่อมานั่นก็คือเก็บเสียงครับ เวลาเรายิงศัตรูในระยะไกลเนี่ย เก็บเสียงจะช่วยให้ศัตรูเนี่ยไม่รู้ตำแหน่งของเรานะครับผม และอันสุดท้าย Fast Reload นะครับ จะช่วยเพิ่มความไวในการ reload ของเรานั่นเองครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือปืน เอ อาร์ ครับ สิ่งแรกที่ผมจะใส่นั่นก็คือ Red Dot ครับ ที่ผมเลือกใส่ Red Dot เพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมเจอศัตรูในระยะใกล้แล้วก็กลางนะครับ เพราะฉะนั้น Red Dot เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ ต่อมา Quick Draw นะครับ การปะทะศัตรูเนี่ยอย่างที่บอกไป ใครขึ้น scope ไวกว่าก็จะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เลือก Quick Draw ครับผม และอันต่อมาเจาะเกราะนะครับ หรือ เอฟ เอ็ม เจ นะครับ เพราะว่าปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยเป็นปืนที่เอาไว้ยิงทะลุกำแพงเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยอยู่แล้ว หรือว่าเอาไว้ยิงศัตรูหลังสิ่งกีดขวางบ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลย และอันสุดท้ายเพื่อการยิงที่ต่อเนื่องผมแนะนำนะครับ ใส่เพิ่ม magazine เนี่ยจะเป็นประโยชน์สุดๆเลย ปืนต่อมาคือ เอส สามสิบหก นะครับ ผมจะเจอศัตรูในระยะใกล้แล้วก็กลางเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นผมจะเลือก Red Dot นะครับ และปืน เอส สามสิบหก เนี่ยเป็นปืนที่ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ตอนขึ้น scope เนี่ยช้ามากๆ ของแต่งชิ้นต่อมาผมก็เลยเลือกเป็นสต็อกนะครับ จะได้เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่เวลายิงศัตรูครับผม ต่อมา Quick Draw ครับผม เพื่อเพิ่มความเร็วในการขึ้นลำกล้องนะครับ หรือเพิ่มความเร็วในการเล็งนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ ปืน เอส สามสิบหก เนี่ยเป็นปืนแคมป์นะครับ เพราะฉะนั้นการยิงเจาะกำแพงเนี่ยจะใช้บ่อยมากๆ ก็เลยแนะนำเป็นเจาะเกราะนะครับ ต่อมาปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะครับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี เนี่ยเป็นปืนกลสั้นนะครับ หรือ เอส เอ็ม จี นะครับ เราจะไม่เน้นยิงเจาะกำแพงนะครับ หรือว่าเจาะเกราะนั่นเองนะ ก็ของแต่งชิ้นแรกนั่นก็คือ Red Dot นะครับผม คือบางคนเนี่ยผู้เล่นส่วนมากเนี่ยครับอาจจะไม่ค่อยนิยม Red Dot เท่าไหร่ แต่ว่าผมเนี่ยเจอศัตรูในระยะกลางค่อนข้างบ่อยด้วย ผมก็เลยใส่ Red Dot มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเจอศัตรูระยะใกล้เป็นส่วนใหญ่นะครับ แนะนำไม่ต้องใส่ scope นะครับสำหรับปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี ต่อมานะครับเป็นสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับปืนกลสั้นนะครับ นั่นก็คือ Long Barrel นะครับ จะคงสภาพ damage ระยะใกล้ไว้นะครับผมเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ต่อมาควักไวนะครับ หรือ Quick Draw นะครับ เพื่อเพิ่มความไวในการเล็งยิงคู่ต่อสู้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เพิ่ม magazine นะครับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี เป็นปืนที่กระสุนเนี่ยให้น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นการใช้เพิ่ม magazine เนี่ยครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ และสุดท้ายปืนยอดนิยมนะครับของ shotgun นั่นก็คือ บี วาย สิบห้า นะครับ ของแต่งชิ้นแรกจะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ Long Barrel หรือก้านยาวนะครับ เพราะว่าจะช่วยคง damage ระยะใกล้ไว้ ต่อมานะครับ นั่นก็คือเลเซอร์ครับผม เลเซอร์เนี่ยจะช่วยเพิ่มความไวนะครับ ตอนที่เราไม่ขึ้น scope นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการเลือกของแต่งสำหรับปืนต่างๆ บอกได้เลยนะครับ การเลือกของแต่งปืนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ และแนะนำให้เลือกของแต่งที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเรามากที่สุดครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการอนุบาล codm ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ